เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา โรงเรียนสามโคก จังหวัดปทุมธานี ร่วมพิธีตักบาตรพระ ซึ่งเป็นกิจกรรมในโครงการค่ายปลูกปัญญา ณ อาคารค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรม วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาด็อกเตอร์สุธรรม สุรัตโน เปรียญธรรม 9 ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม ประธานภาคพื้นโอเชียเนีย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตร พร้อมด้วยพระอาจารย์อติคุณ ฐิตวโร รองอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม พระมหาวิทยา จิตตชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค รองอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม พระมหาอำนาจ อิสระชโย เป็นพระวิทยากรในโครงการค่ายปลูกปัญญาโรงเรียนสามโคก ทั้งนี้ในพิธียังได้รับเกียรติจากด็อกเตอร์ปัญญากร เวชศาสตร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสามโคกเป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในโครงการค่ายปลูกปัญญาที่นักเรียนโรงเรียนสามโคกได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้ โดยบรรยากาศภายในงาน คณะครูนักเรียนโรงเรียนสามโคกทุกคนต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสทำทาน ด้วยการร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ นอกจากนี้การตักบาตรยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ